เธอไม่เคยคิดเลยว่าความลับในโทรศัพท์เครื่องเดียวจะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของเธอ แสงไฟในห้างสรรพสินค้าส่องลงบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อของแอน เธอยืนหลังเคาน์เตอร์ขายน้ำหอมท่ามกลางกลิ่นหอมฉุนที่ปะปนกัน เสียงลูกค้าพูดคุย เจื้อยแจ้วผสมกับเสียงเพลงเบาๆจากลำโพง แต่หัวใจของแอนกลับเต้นแรงกว่าจังหวะดนตรีที่ได้ยิน เธอกำลังรอข้อความจากผู้ชายที่ไม่ควรติดต่อเลยแม้แต่น้อย เขาคือคุณกรเจ้าของโครงการคอนโดสุดหรูที่ชื่อกำลังดัง ชายวัยกลางคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา แต่สำหรับแอนเขาคือโลกอีกใบที่ทำให้เธอหายใจไม่เต็มปอด โทรศัพท์สั่นเบาๆในกระเป๋ากระโปรงยูนิฟอร์ม ข้อความขึ้นว่าคืนนี้เจอกันที่ห้องเดิมพร้อมอีโมจิหัวใจสีแดง เธอกัดริมฝีปากตัวเองพลางมองไปรอบๆอย่างระวัง ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นราวกับทั้งโลกหยุดนิ่งตรงนั้น แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ตีกันยุ่งเหยิง เธอรู้ว่ามันผิด เธอรู้ว่าเขามีภรรยาสวยและลูกน่ารัก แต่ยิ่งห้ามใจยิ่งถลำลึกลงไปในวังวนแห่งความลับ คืนนั้นเธอนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านถนนที่เต็มไปด้วยไฟนีออน กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นอาหารริมทางชวนให้เวียนหัว ฝนตกปรอยๆกระเซ็นใส่ผิวกายเย็นเฉียบ แต่ความร้อนในอกกลับทำให้เธอสั่นสะท้าน เมื่อถึงคอนโดหรูเธอก้าวเข้าไปด้วยหัวใจสั่นระรัว ลิฟต์พาเธอขึ้นไปชั้นสูงสุดอย่างเงียบงัน ประตูห้องเปิดออกพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นของคุณกร เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสแล็กเรียบหรู แววตาเขาจ้องเธอเหมือนเธอคือของมีค่าที่สุดในโลก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นมีบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เขาปิดไฟบางส่วนทิ้งไว้เพียงแสงสีส้มอุ่นจากโคมไฟหัวเตียง ห้องเงียบมีเพียงเสียงลมหายใจสองคนที่ใกล้ชิดเกินไป กลิ่นไวน์แดงและน้ำหอมราคาแพงคลุ้งไปทั่ว ร่างกายเธอสั่นไหวเมื่อเขาสัมผัสมือเขาอุ่นแต่หนักแน่น ในวินาทีนั้นเธอเลือกปิดหูปิดตาจากความจริง ทุกอย่างดำเนินไปจนกลายเป็นความลับที่ฝังลึกในโทรศัพท์ เพราะเขาชอบบันทึกวิดีโอเก็บไว้เสมอ เขาบอกว่าเพื่อดูยามคิดถึงเธอไม่เคยปฏิเสธ แต่ทุกครั้งที่ไฟสีแดงกระพริบเธอก็ใจวิว คลิปสั้นๆเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคำพูดที่ไม่ควรออกมา เธอรู้ดีว่านั่นคือหลักฐานมัดตัวทั้งคู่จนหนีไม่พ้น หลายสัปดาห์ผ่านไปชีวิตเธอก็เหมือนอยู่บนเส้นลวดบางๆ กลางวันเธอทำงานยิ้มให้ลูกค้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลางคืนเธอกลับเป็นอีกคนหนึ่งในอ้อมกอดชายที่ไม่ใช่ของเธอ ความสุขนั้นแฝงด้วยความกลัวที่กัดกินทีละน้อย วันหนึ่งเธอเห็นรอยร้าวเล็กๆในโลกที่สร้างขึ้นมา ภรรยาของเขาแวะมาที่ห้างพร้อมเพื่อนสนิท หญิงสาวในชุดเดรสราคาแพงมีแววตาคมกริบ เธอมองรอบๆอย่างคนที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของสามี สายตาสบเข้ากับแอนเพียงเสี้ยววินาที หัวใจแอนเต้นแรงจนแทบหยุดเธอรีบหลบไปด้านหลังเคาน์เตอร์ กลิ่นน้ำหอมแพงของภรรยายังลอยคลุ้งติดอยู่ในจมูก เธอไม่แน่ใจว่าฝ่ายนั้นสงสัยหรือแค่บังเอิญมอง แต่ตั้งแต่วินาทีนั้นความกลัวก็ยิ่งก่อติดแน่นในอก คืนนั้นคุณกรโทรมาหาน้ำเสียงเขาดูหงุดหงิดแปลกๆ เขาบอกว่าภรรยาเริ่มถามคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อน เขาสั่งให้แอนระวังอย่าให้ใครเห็นพวกเขาด้วยกัน เธอรับปาก แต่ในใจกลับสั่นไหวไม่หยุด และแล้วเรื่องที่ไม่ควรเกิดก็มาถึงเร็วกว่าที่คิด วันต่อมาโทรศัพท์ของแอนหายไปขณะทำงาน เธอจำได้ว่าเธอวางไว้บนเคาน์เตอร์แต่กลับหายวับ เธอรีบค้นทุกซอกทุกมุมแต่ไม่พบแม้เงา เหงื่อไหลท่วมตัวทั้งที่ห้างเปิดแอร์เย็นเฉียบ ในโทรศัพท์นั้นเต็มไปด้วยวิดีโอที่ไม่ควรให้ใครเห็น เธอกัดเล็บจนเลือดซึมใจเธอแทบขาด และตอนค่ำมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาพร้อมข้อความสั้นๆ ฉันดูทุกวิดีโอแล้ว เราต้องคุยกัน ข้อความนั้นลงท้ายด้วยชื่อภรรยาของคุณกร แอนทรุดนั่งลงบนพื้นร้านน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าในหู โลกทั้งใบของเธอกำลังพังทลายลงช้าๆ และเธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ข้อความในโทรศัพท์ยังติดอยู่ในหัวของแอนเหมือนเสียงสะท้อน เธอเดินกลับห้องเช่าเล็กๆด้วยขาอ่อนแรง ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะเหมือนคอยเตือนถึงความผิดที่ซ่อน กลิ่นควันจากท่อไอเสียรถบัสทำให้เธอคลื่นไส้ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอรู้ว่าภรรยาของคุณกรเห็นทุกสิ่งในวิดีโอแล้ว คำว่าเราต้องคุยกันก้องอยู่เหมือนคำตัดสินโทษ ห้องเช่าเธอแคบและอับชื้นจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นน้ำหอมราคาถูกที่ฉีดไว้ยังลอยคลุ้งผสมกลิ่นรา เธอนั่งลงบนเตียงที่สั่นเสียงเอียดเมื่อรับน้ำหนัก น้ำตาเธอไหลรินจนผ้าปูหมอนเปียกชื้น โทรศัพท์เครื่องใหม่ของเพื่อนร่วมงานถูกยืมมาแทน แอนพยายามโทรหาคุณกรแต่เขาไม่รับสายเลย เสียงสัญญาณดังซ้ำๆเหมือนเสียงหัวเราะเย็นชา เธอเริ่มจินตนาการว่าเขาอาจอยู่กับภรรยาในตอนนี้ บางทีเขาอาจกำลังถูกสอบถามด้วยสายตาแหลมคม หรือบางทีเขาอาจกำลังวางแผนปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ รุ่งเช้าเธอแทบไม่มีแรงลุกไปทำงาน แต่เธอฝืนยืนหลังเคาน์เตอร์ด้วยใบหน้าซ่อนความทุกข์ เสียงลูกค้าพูดคุยเหมือนเสียงไกลๆที่ฟังไม่ออก ทุกครั้งที่มีผู้หญิงแต่งตัวดีเดินเข้ามาเธอสะดุ้งเสมอ กลัวว่าสักวันภรรยาของเขาจะยืนตรงหน้า ตอนบ่ายมีชายแปลกหน้าสวมหมวกแก๊ปมายืนมองเธอ สายตาเขาจ้องนานกว่าปกติราวกับรู้บางอย่าง แอนขนลุกซู่รีบเสมอไปทางอื่น แต่เมื่อเธอกลับมองอีกทีเขาก็หายไปแล้ว หัวใจเธอเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนัก เย็นวันนั้นคุณกรณ์ส่งข้อความสั้นเพียงประโยคเดียว อย่าออกจากห้องคืนนี้ไม่ว่ามีใครมาเคาะก็ตาม ประโยคนั้นทำให้เธอหนาวสถานจนเหงื่อแตก ใครจะมาเคาะใครกำลังตามหาเธอกันแน่ เธอรีบกลับห้องเช่าที่เต็มไปด้วยเงามืด เสียงฝนตกหนักกระทบหลังคาสังกะสีดังตึงตัง น้ำฝนซึมเข้าขอบหน้าต่างจนผ้าม่านเปียกชื้น ไฟฟ้ากระพริบสว่างสว่างดับดับเหมือนจะขาดตลอดเวลา เธอนั่งกอดเข่าใต้ผ้าห่มบางๆฟังเสียงนาฬิกาดังติ๊กๆ ทุกเสียงภายนอกกลายเป็นสัญญาณอันตรายในหูเธอ จนกระทั่งมีเสียงเคาะเบาๆที่ประตูห้อง เสียงนั้นดังขึ้นสามครั้งช้าๆแล้วเงียบลง เธอหายใจไม่ออกมือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่ได้ เบอร์คุณกรโทรเข้าแต่เมื่อกดรับก็เงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาอยู่ปลายสาย เธอถามว่าคุณกรใช่ไหม แต่ไม่มีคำตอบ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม เธอปิดไฟทั้งหมดและนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น เงาของใครบางคนสะท้อนผ่านช่องประตู เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึมเพื่อไม่ให้เสียงหลุด หลังจากนั้นเงาก็หายไปเหมือนไม่เคยมีใครมา แต่เธอยังได้ยินเสียงฝีเท้าลากไปตามระเบียง เมื่อเธอกล้าเปิดม่านแอบมองก็ไม่เห็นใครเลย เพียงถุงพลาสติกสีดำวางอยู่หน้าห้อง หัวใจเธอหล่นวูบเมื่อเปิดดูข้างใน เป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าของเธอที่หายไป หน้าจอเปิดค้างอยู่บนโฟลเดอร์วิดีโอทั้งหมด เธอแทบกรีดร้องแต่เสียงขาดหายอยู่ในลำคอ มือเธอสั่นจนเครื่องแทบหลุดจากมือ และมีข้อความใหม่ขึ้นมาทันทีที่เธอหยิบมัน ฉันเตือนแล้วว่าอย่าแย่งของของฉัน ข้อความนั้นไม่มีชื่อผู้ส่งแต่เธอรู้ว่าเป็นใคร เธอรีบขว้างเครื่องทิ้งไปที่ผนังห้อง เสียงแตกดังสนั่นสะท้อนในพื้นที่คับแคบ น้ำตาไหลพรากพร้อมเสียงหัวใจเต้นดังไม่หยุด คืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอนเลยแม้แต่นาทีเดียว รุ่งเช้าร่างกายเธออ่อนแรงเหมือนวิญญาณหลุดออกไป ที่ห้างมีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับผู้หญิงปริศนา เพื่อนร่วมงานกระซิบว่ามีคนเห็นเธอคุยกับผู้หญิงแต่งหรู บางคนบอกว่าเสียงทะเลาะดังลอดออกมาจากห้องน้ำหญิง แอนพยายามถามแต่ไม่มีใครตอบตรงๆ เธอเริ่มมั่นใจว่าภรรยาของคุณกรตามรอยมาถึงที่นี่แล้ว ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ตอนเย็นเธอได้เจอกับคุณกรในลานจอดรถห้าง เขาดูซูบผอมลงแววตาเต็มไปด้วยความเครียด เขากระซิบว่าอย่าพูดอะไรทั้งนั้นภรรยาฉันรู้หมดแล้ว มือเขาบีบแขนเธอแน่นจนเจ็บ กลิ่นบุหรี่ติดตัวเขาแรงจนแสบจมูก เขาบอกว่าจะหาทางจัดการเรื่องนี้แต่เสียงเขาสั่น ก่อนจากกันเขากำชับว่าห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด ประโยคสุดท้ายติดอยู่ในใจแอนเหมือนคำสาป เมื่อเธอเดินกลับห้องเช่าก็เห็นประตูแง้มเปิดอยู่ ทั้งที่เธอมั่นใจว่าเธอล็อกกุญแจสองชั้นก่อนออก ในห้องเงียบสนิทมีเพียงกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแรงจัด บนโต๊ะมีซองสีขาววางอยู่เหมือนตั้งใจทิ้งไว้ให้เห็น มือเธอสั่นเมื่อเปิดซองออกมา ข้างในคือภาพถ่ายเธอและคุณกรในห้องคอนโด ภาพถูกถ่ายจากมุมที่เธอไม่รู้ว่ามีกล้องซ่อนอยู่ ทุกภาพคมชัดจนไม่อาจปฏิเสธได้เลย และใต้ภาพมีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆ เธอทำให้ครอบครัวฉันพังเตรียมชดใช้ได้เลย เสียงหัวใจเธอดังลั่นจนห้องสั่นสะเทือน เธอรู้แล้วว่าหนีไม่พ้นอีกต่อไป และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมอันตรายที่ไม่มีใครหยุดได้ เสียงหัวใจของแอนดังสนั่นในหูขณะจ้องภาพถ่ายเหล่านั้น เธอพยายามหายใจลึกแต่ทุกลมหายใจเหมือนเต็มไปด้วยไฟ มือเธอสั่นจนภาพหล่นกระจายเต็มพื้นห้องเช่า ใบหน้าคุณกรกับเธอถูกจับชัดเจนในทุกช็อต ไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าเป็นเธอจริงๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอสะดุ้ง เบอร์ที่โชว์ขึ้นเป็นของคุณกร เธอรีบกดรับแต่เสียงปลายสายเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แอนฟังฉันอย่าออกจากห้องเด็ดขาด น้ำเสียงเขาสั่นเหมือนคนถูกกดดันจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าใครทำเรื่องนี้เขาถามเร่ง แอนพยายามตอบแต่เสียงเธอแทบไม่ออก ในหัวมีเพียงภาพถ่ายและข้อความที่บาดลึก คุณกรพูดต่อภรรยาฉันไม่เหมือนคนทั่วไปเธอทำได้ทุกอย่าง แอนขนลุกซู่น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันทีที่ปลายสายเงียบลง ครั้งนี้ไม่ใช่การเคาะเบาๆแต่เป็นแรงกระแทก ประตูสั่นสะท้อนเหมือนจะถูกพังเข้ามา เธอรีบคว้าเก้าอี้มาขวางไว้ตรงลูกบิด เสียงผู้หญิงดังลอดเข้ามา เปิดสิแอนฉันรู้ว่าเธออยู่ข้างใน หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงนั้นเย็นจัดแต่หนักแน่นเต็มไปด้วยอำนาจ เธอกัดฟันไม่ตอบแต่เสียงหัวเราะดังขึ้นแทน หัวเราะที่ฟังแล้วขนลุกเหมือนฟันขูดกระจก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าวิ่งลงบันไดก็ดังขึ้น เธอรีบเปิดหน้าต่างชะโงกดู ร่างผู้หญิงในชุดเดรสสีดำเดินออกจากตึก เธอรู้ทันทีว่านั่นคือภรรยาของคุณกร กลิ่นน้ำหอมแรงจัดยังอบอวลในห้องจนแทบหายใจไม่ออก เธอทรุดลงกับพื้นร่างกายสั่นสะท้าน คืนนั้นเธอไม่กล้าออกจากห้องแม้เพียงก้าวเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นเธอไปทำงานด้วยดวงตาบวมช้ำ เพื่อนร่วมงานแอบซุบซิบถึงรอยแดงที่แขนเธอ เธอปกปิดด้วยแขนเสื้อแต่ก็ไม่พ้นสายตาใคร หัวหน้าเรียกเธอไปคุยในห้องเล็กๆหลังร้าน บนโต๊ะมีซองเอกสารสีน้ำตาลวางอยู่ เมื่อเธอเปิดดูข้างในก็แทบล้มทั้งยืน เป็นภาพถ่ายเดียวกับที่วางในห้องเธอเมื่อคืน หัวหน้าถามเสียงเรียบนี่มันเรื่องอะไรแอน เธอพยายามอธิบายแต่คำพูดทุกคำติดค้างในคอ น้ำเสียงหัวหน้าดูผิดหวังแต่ก็แฝงความกลัวบางอย่าง เธอไปจัดการชีวิตตัวเองเธออย่าเอาห้างมาเดือดร้อน แอนรู้ทันทีว่าความลับนี้เริ่มไม่ใช่เรื่องลับอีกต่อไป ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วเหมือนไฟลามทุ่ง เธอได้ยินเสียงซุบซิบตามทางเดินทุกครั้งที่เดินผ่าน เสียงหัวเราะเบาๆตามหลังทำให้เธอแทบขาดใจ คืนนั้นคุณกระนัดเธอที่ลานจอดรถร้างใกล้แม่น้ำ ลมแรงพัดเอากลิ่นโคลนและกลิ่นขยะเข้ามา ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะเหมือนภาพในฝันร้าย เขามาถึงพร้อมใบหน้าซีดเผือดและดวงตาเหนื่อยล้า ฉันพยายามลบทุกวิดีโอแต่เธอเก็บไว้สำรอง เสียงเขาสั่นราวกับกำลังยอมแพ้ เธอขู่ฉันว่าถ้าไม่เลิกกับเธอจะปล่อยทั้งหมด แอนน้ำตาคลอพยายามจับมือเขาไว้ แต่เขากลับสะบัดออกอย่างแรง เธอไม่รู้เลยว่าเรากำลังเจอกับใคร เสียงเขาดังสะท้อนกับกำแพงคอนกรีตร้าง ทันใดนั้นไฟหน้ารถคันหนึ่งก็สาดเข้ามา รถหรูสีดำหยุดจอดตรงหน้าเหมือนรอเวลาที่เหมาะสม ประตูเปิดออกและเธอก้าวลงมาอย่างสง่างาม ภรรยาของคุณกรยืนตรงนั้นในเดรสสีแดงสด ริมฝีปากเธอยกยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอถือโทรศัพท์ในมือและจ้องแอนอย่างไม่กระพริบ สวยดีนี่ภาพของเธอฉันดูทุกวันไม่เบื่อเลย น้ำเสียงเย้ยหยันทำให้ร่างแอนแข็งทื่อ คุณกรรีบก้าวไปขวางแต่ถูกผลักจนล้มกระแทกพื้น เสียงดังสนั่นท่ามกลางความเงียบของลานร้าง ภรรยาหันมาทางแอนพร้อมคำพูดที่กรีดลึก เธอขโมยสามีฉันงั้นฉันจะขโมยชีวิตเธอ ทันใดนั้นมีชายสองคนก้าวลงจากรถ ร่างกำยำของพวกเขาสวมเสื้อดำทั้งชุด กลิ่นบุหรี่แรงจัดลอยตามมากับลม แอนถอยหลังจนหลังชนกำแพงเย็นชื้น ใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด คุณกรตะโกนห้ามแต่เสียงเขาถูกกลบด้วยเสียงฝีเท้า ชายคนนั้นดึงแขนแอนจนเจ็บแทบขาด เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่รอบตัวเงียบว่างเปล่า ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย ภรรยาเดินเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมแรงแสบจมูก เธอกระซิบข้างหูแอนช้าๆ คืนนี้ฉันจะสอนเธอว่าอะไรคือความเจ็บปวดจริง ร่างแอนถูกลากขึ้นรถหรูสีดำอย่างทารุณ คุณกรพยายามเข้าขวางแต่ถูกต่อยจนล้มอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสะท้อนกลางความมืด ไฟท้ายสีแดงค่อยๆเลือนหายไปในถนนเปียกฝน ทิ้งไว้เพียงเสียงร้องไห้ของคุณกรที่ก้องอยู่ในลานว่าง และชะตาของแอนที่ถูกพาเข้าสู่ห้วงมรณะอันมืดมิด เสียงเครื่องยนต์ดังคำรามพาแอนเข้าสู่ความมืดที่ไม่รู้ปลายทาง เธอถูกกดหัวลงต่ำกลิ่นเบาะหนังผสมควันบุหรี่แสบจมูก มือเธอถูกมัดแน่นด้วยเชือกไนล่อนแข็งจนเลือดซึม ทุกการขยับทำให้ผิวถลอกและเจ็บราวกับไฟเผา เสียงหัวใจดังประสานกับเสียงยางบดถนนเปียกฝน ภรรยาของคุณกรนั่งข้างๆริมฝีปากยกยิ้มเย็นชา เธอคิดจริงหรือว่ารักเขาแล้วจะได้ทุกอย่าง น้ำเสียงนั้นกรีดลึกยิ่งกว่ามีด แอนหายใจติดขัดเหงื่อไหลท่วมแม้อากาศเย็น เธอพยายามร้องขอชีวิตแต่คำพูดกลับติดอยู่ในคอ รถหยุดที่โกดังร้างริมแม่น้ำกลิ่นสนิมแรงฉุน ประตูเหล็กเก่าถูกผลักเปิดดังเอียดสะท้อนก้อง ข้างในมืดสนิทมีเพียงไฟนีออนกระพริบแสงวูบวาบ เสียงน้ำหยดจากเพดานดังเป็นจังหวะหลอนหู ร่างเธอถูกลากไปกลางโกดังอย่างไร้ความปราณี ภรรยาเดินวนรอบเธอเหมือนนักล่าที่คุมเหยื่อ วิดีโอทั้งหมดของเธอฉันก๊อปปี้ไว้หมดแล้ว เธอชูโทรศัพท์เครื่องเล็กที่สว่างวาบ ภาพบนจอคือเธอกับคุณกรในทุกท่วงท่า แอนน้ำตาไหลพรากร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก้องสะท้อน กระจกแตกกระจายทั่วพื้นกลิ่นดินปืนคลุ้งทันที ชายร่างสูงในชุดดำอีกคนล้มลงกับพื้น ประตูโกดังถูกถีบเปิดออกอย่างแรง คุณกระยืนอยู่ตรงนั้นมือถือปืนลูกโม่สั่นระริก ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและความสิ้นหวัง พอแล้วอย่าแตะต้องเธออีกเขาตะโกนเสียงแตกพร่า ภรรยาหัวเราะเยาะริมฝีปากแดงสดยกสูง คุณยังเลือกผู้หญิงนี่แทนครอบครัวจริงหรือ เสียงหัวเราะสะท้อนทั่วโกดังจนขนลุก คุณกรเล็งปืนแต่สายตาสั่นไหวไม่มั่นคง แอนร้องห้ามเสียงเธอดังก้องไปทั่ว ภรรยาก้าวเข้ามาใกล้ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู ถ้าคุณยิงฉันวิดีโอทั้งหมดจะถูกปล่อยทันที คุณกระชะงักมือที่ถือปืนสั่นหนักกว่าเดิม แอนมองภาพนั้นด้วยความสิ้นหวัง แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผันในพริบตา ชายในชุดดำอีกคนโผล่จากเงามืดด้านหลัง เขากดมีดเข้าที่ลำคอคุณกระจนเลือดพุ่ง เสียงคุณกรสำลักดังขาดหายกลางความมืด แอนกรีดร้องสุดเสียงร่างทรุดลงกับพื้น ภรรยายืนเฉยรอยยิ้มเธอกลับกว้างขึ้น ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครหนีฉันได้ เลือดไหลนองพื้นผสมกลิ่นสนิมและกลิ่นฝน คุณกล้มลงตาเบิกกว้างมือปล่อยปืนหล่นดังกราว แต่ก่อนที่แอนจะได้ก้าวหนีภรรยาเดินเข้ามา เธอยื่นโทรศัพท์ให้ตรงหน้า ทีนี้เธอจะอยู่กับเขาในวิดีโอตลอดไป เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่กลับถูกเสียงไซเรนแทรก ไฟสีแดงฟ้าแวบเข้ามาจากด้านนอกโกดัง เสียงตำรวจตะโกนดังเข้ามาพร้อมฝีเท้าเร่งรีบ ชายชุดดำรีบวิ่งหนีออกไปทางประตูด้านหลัง ภรรยาถูกตรึงกับพื้นโดยเจ้าหน้าที่ที่บุกเข้ามา โทรศัพท์หล่นแตกต่อหน้าต่อตา หน้าจอแตกเผยให้เห็นไฟล์วิดีโอมากมายกระจัดกระจาย แอนนั่งนิ่งกลางเลือดและเศษกระจก ดวงตาเธอพร่าเลือนด้วยน้ำตาและความช็อก ร่างคุณกรไม่ไหวติ่งเลือดค่อยๆแผ่ซึมไปทั่วพื้น เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือแต่สายเกินไป เสียงวิทยุสื่อสารดังสลับกับเสียงร้องไห้ของแอน ภรรยาถูกลากออกไปแต่ยังตะโกนก้อง ฉันยังไม่จบกับเธอจำไว้ให้ดี คำพูดนั้นเหมือนคำสาปติดอยู่ในหูไม่เลือน แอนสั่นสะท้านรู้ดีว่าฝันร้ายยังไม่จบสิ้น เพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นแม้จอแตกแต่ไฟยังอยู่ และไม่ใช่แค่ภรรยาเท่านั้นที่เคยถือมันไว้ ใครบางคนยังมีสำเนาและอาจพร้อมปล่อยมันทุกเมื่อ เธอนั่งกอดตัวเองกลางโกดังร้างที่เปื้อนเลือด เสียงไซเรนยังดังลั่น แต่ในใจเธอมีเพียงความว่างเปล่า ความลับที่เริ่มจากความรักต้องห้ามกลายเป็นโศกนาฏกรรม และความจริงที่แท้จริงยังรอจะเปิดเผยในเงามืดต่อไป